ส่งจิ้งหรีดไปขายต่างประเทศ ดารากล้ามโตหยวนกวินรัฏฐ์หรือหนุ่มหน้าตี๋ดีกรีบอแรนหยวนดราก้อนไฟฟ์พร้อมลุยอาชีพเสริมแบบใหม่ แบบสับหันมาทำธุรกิจฟาร์มแมลงมุ่งมั่นเพาะพันธุ์จิ้งหรีดแปรรูปส่งออกขายต่างประเทศ งานนี้เปิดใจอาชีพใหม่ กลางรายการโต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภา พร้อมประกาศเดินหน้าช่วยเหลือเกษตรกรทั่วไทย เห็นว่าตอนนี้มีอาชีพใหม่ไปเพาะแมลงขายแล้ว ล่าสุดไปทำฟาร์มจิ้งหรีดสยามบัคเป็นเจ้าของฟาร์มครับมันเริ่มจากผมเป็นพิธีกรแล้ว เคยไปสัมภาษณ์เจ้าของคนก่อนพอไปสัมภาษณ์ปุ๊บได้ไอเดียตรงที่เราเป็นนักกีฬาแต่กินนมวัวไม่ได้ เราอยากได้โปรตีนจากจิ้งหรีดได้ไหมคุยกันแค่นั้นเบื้องต้น ไปไปมามาไปช่วยเขาทำงานเพราะโปรเจกต์เขามันใหญ่ระดับโลก ประเทศไทยเราเลี้ยงจิ้งหรีดได้ดีเป็นอันดับหนึ่งของโลก คาดหวังกับการเติบโตของธุรกิจนี้ยังไง ผมคิดว่าผมเต็มที่กับสิ่งที่ผมทำ แต่ถ้ามันสำเร็จคือกำไรของผม เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้เหตุสมบูรณ์ที่สุด เราต้องการทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงตรงนี้ จนเรามาเป็นเจ้าของเองและพัฒนาเอาจิ้งหรีดไปแปรรูปต่างๆ เพื่อให้เกิดการแปรรูป เพื่อให้เกิดมูลค่าและกระจายขายไปทั่วโลก ตอนนี้ทั่วโลกต้องการ เพราะเราเข้าข่าย Green Energy เป็นธรรมชาติไม่มีเคมีเลยครับ ทำธุรกิจนี้เพื่อหวังรวยหรือหวังอะไร ผมไม่ได้หวังรวยอะไรเลยครับ เรื่องเงินผมไม่ได้สนใจเลยเรื่องธุรกิจก็ให้มันไร้ของมัน คือผมมี mindset ว่าถ้าของเราดีเงินมันวิ่งมาหาเราเองเราไม่ต้องไปวิ่งหาเขา คือเราไปช่วยเหลือเกษตรกรด้วย ไม่ใช่แค่ทำจิ้งหรีดอย่างเดียว ถ้าเขามีผลผลิตที่ผลิตมาเกิน หรือราคามันตกต่ำ เราจะมีวิธีการแปรรูปบิดยังไงบ้างอย่างเคยทำผลไม้แปรรูป ก็ทำเจลลี่ที่ไม่มีน้ำตาลเลย ใครที่มีปัญหามาปรึกษาเราได้เราช่วยได้ทุกอย่าง